ดีแล้วเนี่ยไว้ในเนี่ยพวกนี้ เอาแบ็คด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ
วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางสหกรณ์เราได้มีโอกาสร่วมกับบริษัท ไทยลักซ์อินเตอร์ไพรส์หรือ PP Prime ครับผมชื่อปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ชมรมต่างๆที่ได้มาร่วมกันนะครับวันนี้ถือว่าเราเป็นการจัดกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งครับที่ร่วมคาราวานมาประมาณ 40 กว่าคัน ถือเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่ได้โอกาสกว่าเรานะฮะเราผู้เลี้ยงกุ้งถือว่าเป็นผู้ที่พร้อมนะฮะพร้อมจะมอบสิ่งของสัมภาระและเป็นคนที่มีน้ำใจอันประเสริฐนะฮะที่มาร่วมน้ำใจสู่ชาวดอยครั้งนี้นะครับก็ผมแนะนำตัวแทนนะฮะรู้สึกปลื้มตันใจมากเลยพอเห็นสภาพน้องๆ ที่เขาเล่นอยู่ที่เขาขาดสิ่งของสัมภาระเยอะแยะหมดเลยสภาพห้องเรียนนะฮะเนี่ย ห้องเรียนเป็นไม้ไผ่ปูไม้ไผ่ห้องน้ำถือว่ายังที่นี่ยังขาดอยู่เยอะนะเราก็มีโอกาสเรามีโอกาสเราก็น่าจะสร้างคุณงามความดี มอบสิ่งของดีๆมาให้กับ น้องๆชาวดอยนะครับผมนะผมก็ขอ บุญครั้งนี้นะให้ชาวกุ้งทุกคนได้เลี้ยงกุ้งประสบผลสำเร็จและเลี้ยงกันไซส์ใหญ่ๆนะครับและก็มีกำไรเยอะๆและขอให้ทุกท่านสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์นะครับจะได้มีกำลังต่อสู้กันต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับในส่วนของกิจกรรมที่เราร่วมกันทำนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับแล้วก็บริษัทไทยลักซ์นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญกับพี่น้องบนพื้นที่สูงนะครับเนื่องจาก พี่น้องบนพื้นที่สูงแล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่ชายขอบนะครับเรามุ่งเน้นไปที่พี่น้องบนพื้นที่สูงแล้วก็พื้นที่ชายขอบนะครับของประเทศซึ่งจะอยู่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนน่านนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่บนพื้นที่สูงแล้วก็ห่างไกลจากความเจริญ โครงการที่เราทำมานะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับประมาณปีนี้เป็นปีที่ 10นะครับแล้วก็มีการพัฒนาการเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะครับ จากครั้งแรกครั้งที่ 2 เรามี การเพิ่มของจำนวนสมาชิกที่เข้ามาร่วมครับจากหลากหลายทั่วประเทศ ทุกคนที่มาก็มีความตั้งใจที่จะมาร่วมด้วยช่วยกัน สิ่งสำคัญนะครับวันนี้สิ่งที่เรากำลังดำเนินการแล้วก็ ทำกันอยู่ก็คือเรื่องของทำยังไงที่จะให้เกิดการเรียนรู้ ตั้งแต่คนที่ขาดโอกาสนะครับใช้คำว่าขาดโอกาสมากกว่าได้โอกาสนะครับ ในการที่จะเข้าถึงเรื่องของการศึกษาเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารนะครับสิ่งที่เราทำนะครับนอกเหนือจาก เรื่องของการมาพูดคุยมาทำความรู้จักกันกับพี่น้องบนพื้นที่สูงแล้วนะครับสิ่งสำคัญ เรามองถึงเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารนะครับด้านอาชีพนะครับ ด้านที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำงานเราทำเป็นการบูรณาการในภาพรวม ในเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องที่เรา เอามาเพื่อเป็นตัวละครในการที่จะผลักดันออกไปเพราะว่าการสร้างคนเนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากการสร้าง ตั้งแต่เยาวชนนะครับเยาวชนเรามุ่งเน้นเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของการศึกษาทำยังไงที่จะให้คนบนพื้นที่สูงมีโอกาสรับรู้และก็เข้าใจ แล้วค่อนข้างที่จะเท่าเทียมกับคนที่อยู่ข้างล่างที่มีโอกาสทางการศึกษามากกว่า เราวันนี้เราเริ่มต้นมาจากการเรื่องของการให้ทำโครงการเรื่องของอาหารด้วยนะครับอาหารนั่นหมายถึงว่า โดยเฉพาะเรื่องของอาหารโปรตีน ในส่วนของอาหารโปรตีนเนี่ยพี่น้องบนพื้นที่สูงเนี่ยโปรตีนเราดูเหมือนกับจะมีโปรตีนในค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีโปรตีนค่อนข้างที่จะน้อยมากนะนั่นหมายความว่าการพัฒนาการของสมองการพัฒนาการของร่างกาย ในขณะที่เป็นเยาวชนอยู่เนี่ยจะเป็นส่วนที่มีความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาการพวกนี้มากดังนั้นคนที่เป็นพ่อแม่คนที่เป็นผู้ที่ผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็ทำโครงการอีกโครงการที่มีความสัมพันธ์กันนะครับก็คือโครงการของการให้ พัฒนาการเรื่องของอาหารนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเราก็ส่งเสริมเรื่องของอาชีพให้เขาว่าเมื่อไหร่ที่เขาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับแล้วก็เลี้ยงวัวซึ่งเป็นการพัฒนา ใน step ที่2ในการสร้างงานตรงนี้เราสร้างความต่อเนื่องตัวอย่างเช่นเรื่องของการสร้าง ธนาคารหมูนะครับเมื่อไหร่ที่เราทำโครงการเนี่ยเราจะมีหมูสายพันธุ์ที่ปรับปรุงพันธุ์แล้วเอามาให้ชาวบ้านนะครับเลี้ยงนะครับหมู่บ้าน บ้านหนึ่งเนี่ยประมาณ2ตัวแล้วก็เลือกคนที่เลี้ยงหมูเก่งนะครับ เมื่อ เราเลือกคนที่เลี้ยงหมูเก่งนั่นหมายความว่าหมูเรามีโอกาสรอดแล้วก็เมื่อไหร่ที่มีลูกออกมาเราก็ขอลูกคืนมา2ตัวนะครับได้ลูก2ตัวนั้นเราก็ว่าให้ไปบ้านอื่นเราก็ทำต่อเนื่องเป็นลูกโซ่เพราะฉะนั้น หมูเองนะครับก็สามารถที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืน เราก็มีการแลกเปลี่ยนพ่อแม่พันธุ์ของหมูระหว่างหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนี้มีหมูตัวผู้อยู่แล้วเราก็ย้ายไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพื่อการทำไม่ให้เกิดเลือดชิด ในส่วนของปีนี้นะครับเป็นปีที่ ค่อนข้างจะสำคัญเนื่องจากวันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านแม่ลามาน้อยนะครับหมู่บ้านแม่ลามาน้อยเป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลมากนะครับ เราเริ่มต้นทำงานด้วยการส่งเสริมเรื่องการศึกษาหมู่บ้านแม่ลามาน้อยไม่มีหน่วยการศึกษาที่โรงเรียนที่หมู่บ้านนี้ เราอยู่ที่ศูนย์การศึกษาย่าแพรกสารวินนะครับศูนย์การศึกษาย่าแพรกสารวินเป็นศูนย์การศึกษาที่อยู่นอกระบบที่ไม่ได้อยู่ในระบบของกระทรวงศึกษาธิการแต่ว่าเรากำลังใช้นำเอาคนในหมู่บ้าน ที่ค่อนข้างที่จะ ยากจนนะครับที่ไม่มีโอกาสได้ไปเรียนที่อื่นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็สร้างโรงเรียนเพื่อสอนให้เขาเรียนรู้การเรียนรู้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นการเรียนรู้จากฐานวัฒนธรรมเป็นการเรียนรู้จากฐานทรัพยากรของชุมชนนะครับเรามีคนที่เป็นมีจิตอาสา เป็นคนกะเหรี่ยง ที่มีจิตอาสาแล้วก็เราเอาข้อมูลพวกนี้นะครับถ่ายทอดมายังเด็กๆรุ่นต่อไป เราสามารถที่จะสร้างคนณวันนี้เราสามารถสร้างโรงเรียนตรงนี้ให้จบป.6 ได้แล้วก็กำลังจะขึ้นมัธยมนะครับโดยพัฒนาการเป็นลำดับใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันณวันนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่ศูนย์ย่าแพรกสารวินเรามีเพียงอาคารไม้หลังเก่าๆที่เป็นอาคาร ไม้ที่ทำขึ้นมาแบบลำลองหลังคาก็รั่วไปหมดแล้วนะครับวันนี้ทีมงานของ บริษัทไทยลักซ์นะครับแล้วก็พรรคพวกในวงการกุ้งในวงการปลาหรือว่าวงการอื่นๆที่เข้ามาช่วยด้วยมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเมื่อเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันแล้วสิ่งสำคัญณวันนี้ก็คือเรื่องของการที่เขามาร่วมสร้างอาคาร อาคารเป็นสิ่งสำคัญมากไม่ได้ดูใหญ่โตแต่ว่าเป็นสิ่งสำคัญมากในการที่จะเป็นฐานในการที่จะสอนให้คนที่นี่เรียนรู้จากฐานของตัวเองตัวอย่างเช่นเรื่องของการปลูกข้าวนะครับวันนี้เราเรียนรู้เรื่องการปลูกข้าวแต่ว่าข้าวของเราเราไม่ได้ปลูกข้าวเราปลูกข้าวบนฐานของ ภาษาศาสตร์ภาษาไทยเราปลูกข้าวบนฐานของวิทยาศาสตร์เราปลูกข้าวบนฐานของ คณิตศาสตร์นะครับเราปลูกข้าวบนฐานของภาษา ซึ่งทำให้เด็กสามารถเรียนรู้ในเวลาเดียวนะครับอันเป็นรูปแบบการศึกษาที่เราใช้อยู่นะครับบนพื้นฐานของวัฒนธรรมบนพื้นฐานของทรัพยากรที่มีอยู่นะครับ แต่ฐานสำคัญจริงๆในเรื่องของการเรียนการสอน เป็นเรื่องที่จะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคนที่อยู่บนพื้นที่ชายขอบโอกาสที่จะเป็นคนที่มีโอกาสทางด้านการศึกษานั้นค่อนข้างยาก การศึกษาหรือการเรียนรู้ที่เป็นการเรียนรู้ที่อยู่บนพื้นที่ของงานฐาน วัฒนธรรมฐานทรัพยากรเนี่ย เป็นเรื่องที่เราเรียนรู้เพื่อใช้ประโยชน์จริงๆเราเรียนรู้ฐานของป่าไม้วันนี้เรากำลังเริ่มต้นเรื่องของสมุนไพรที่อยู่ในป่าเรามีทีมงานนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนคนเดียวที่ทำงานตรงนี้เรามีคนอื่นๆนะครับที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับมาช่วยเรื่องของพืชก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องพืชเรื่องของหมูก็มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องหมูเรื่องของปลาก็มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาที่ก็มาคอยสนับสนุนทีนี้พอมันเกิดขึ้นในการสุดท้ายของมันก็คือเรื่องของทรัพยากรครับ เมื่อเราสามารถเข้าใจและรู้จักมูลค่านะครับก่อนที่เราจะรู้จักมูลค่านั้นก็คือเราต้องรู้จักเรื่องของ คุณค่าก่อนวันนี้เรากำลังเรียนรู้เรื่องคุณค่าของทรัพยากรที่เรามีอยู่เมื่อเรามีคุณค่าของทรัพยากรที่เรามีอยู่ เราก็ทำให้ทรัพยากรที่มีอยู่ตรงนี้มีคุณค่า มากขึ้นเราเปลี่ยนคุณค่าให้เป็นมูลค่าได้ในอนาคตอันใกล้ชนตัวมูลค่าพวกนี้จะเป็นตัวต่อเชื่อม ให้ทรัพยากรยังคงอยู่เป็นตัวต่อเชื่อมให้คนในท้องถิ่นนั้นคงอยู่เพราะว่าเรากำลังเปลี่ยนคุณค่าให้เป็นมูลค่านะครับภายใต้ มุมมองเรื่องของการศึกษาบูรณาการเรื่องการศึกษาบูรณาการเรื่องของอาหารอาชีพ บูรณาการเรื่องของวัฒนธรรมนะครับบูรณาการในเรื่องของประเพณีนะครับประเพณีปฏิบัติที่เขามีอยู่เราจะไม่ไปก้าวก่ายในเรื่องของงานที่เขาเคยมีอยู่เราเดินตามสิ่งที่เขามีอยู่แล้วก็พัฒนาต่อยอดด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เสริมสร้างมูลค่าให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูดิฉันทันชนกปาลาวันวงศ์นะคะ จากนิตยสาร Aquabiz ค่ะ ในครั้งนี้นะคะที่เราได้มางาน 10 ปีไทยลักซ์-แม่โจ้สานฝันปันน้ำใจนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับ คุณพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อย
พี่น้องครับ
พี่น้อง
รองประธานกุ้งประจวบ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้มาร่วมกับไทยรักในปีที่ 3ซึ่งก็ทุกๆปีก็มาลักษณะนี้ฮะก็คือมาตามดอยมาบริจาคของมาสร้าง
ค่ะ
ประปาสร้างโรงเรือนให้กับทางหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญนะครับ
ค่ะแล้วรู้สึกไงบ้างคะในครั้งนี้ต่างจากครั้งอื่นๆที่มาไหมคะสองครั้งที่แล้ว
มันคล้ายๆกันหมดแล้วครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปให้ใคร
ค่ะ
ความประทับใจมันอยู่ที่การเดินทาง
ค่ะ
เพราะว่าที่มานี่มันไม่ได้ มาง่ายๆเลย
ใช่ยากลำบากพอสมควรเนาะ
ถ้าวิ่งมาเองเนี่ยโอ้โหถ้าวิ่งมาเองนี่หมดสิทธิ์
ค่ะ
หลงแน่ๆ GPS ก็ไม่มี สัญญาณก็ไม่มี
ค่ะ
ถ้าไม่มีคนนำมานี่จบ
แล้วมันคุ้มไหมคะกับที่เราลำบากมาขนาดนี้เราก็ได้มาเห็นรอยยิ้มของพี่น้องทุกคนที่เราได้ช่วย
มันเป็นความประทับใจมากกว่า
ค่ะ
ความว่าคุ้ม
ค่ะ
อย่างนี้ดีกว่า ประทับใจครับ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าของที่เราให้เขาเขาใช้ได้จริง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าปลากระป๋องเนี่ยเราก็มองงั้นๆแต่เขาคือเขาสามารถดำรงชีวิตได้
ใช่แล้วมันก็เป็นระยะยาวด้วยใช่ไหม
ถึง ใช่ถึงแม้ว่า เราไม่มาให้เขาเขาก็ดำเนินชีวิตได้ก็ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราให้เขาปุ๊บเนี่ย เขาก็ดำรงชีวิตได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเอง
ค่ะใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดมีโอกาสในปีหน้าก็จะมาอีกทุกๆปีเลยไหมคะ
คือมา3 ปีแล้วยังไงก็ต้องมาแล้วครับใช่ไหม
มาทำยังไงก็ต้องมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เคยไปที่มันโหดกว่านี้แล้วนี่ถือว่า
ครั้งนี้เป็นยังไงคะ
ถือการเดินทางที่ค่อนข้างง่ายมาก
แล้วมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะระหว่างเดินทาง
อุปสรรคก็คือเรื่องของ การคมนาคมหลักๆใช่ไหมฮะเพราะถนนมันไม่ได้เรียบ
ค่ะ
หรือว่าไม่ได้ ง่ายอย่างที่เราคิด
ค่ะ
สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีโอกาสหลงมันสูงมากถ้าหลงแล้วก็จบ
ใช่
เนี่ยแหละครับ
จากงานนี้เราได้อะไรบ้างคะสำหรับตัวของพี่เองพี่คิดว่าพี่ได้อะไรบ้าง
ก็เหมือนทุกครั้งที่ไปคือได้ความประทับใจได้ความรู้สึกดีๆกับคนที่มากินมารับของจากเรามีแต่รอยยิ้ม คือเขาต้องการจริงๆมีการอาจจะมีการแย่งกันด้วยสังเกตไหม
ใช่ใช่
นั่นคือว่าเขาอยากได้
ค่ะแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้รับใช่ไหมคะเขาก็เลยต้องแย่ง
ก็ เขาได้รับอยู่แล้วแต่ว่า เราก็มาในฐานะผู้ให้เพราะฉะนั้นในการให้เราเห็นรอยยิ้มเขาเขาอยากได้เราก็พอใจแล้วเขาจะใช้อะไรเราไม่รู้
ค่ะ ค่ะ อืมใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่เขาแต่ว่าเราได้ให้ไปแล้วเป็นความสบายใจของเราแล้วใช่ไหม
ถูกไหมฮะ เขาอยากได้ไงไม่ได้ว่าเราเอายัดใส่มือเขาแล้วเขาเอ้าอะไรวะอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
นี่เขามาขอเรา
ค่ะ
ต้องการเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการคิดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนิกาวิมาเกษมศรีค่ะ ชื่อเล่นรถค่ะ ความรู้สึกก็คือรู้สึกดีใจมากแล้วค่ะ ดีใจตั้งแต่เห็นอาจารย์กบโพสต์ลงในเฟซแล้วค่ะว่า คือมีขบวนรถมาเยอะมากเลยค่ะ ปีที่แล้วก็คือไม่ของไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ พออาจารย์บอกว่าให้ชวนคนมาทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ เมื่อคืนก็กลับไปชวน พ่อพ่อแม่แม่ค่ะเล่าให้ว่ามีพี่ๆแขกจากภาคใต้จะมา ทำกับข้าวให้กินมีกุ้งตัวใหญ่ๆแล้วก็ชาวบ้านก็จริงๆวันนี้มีหลายที่ค่ะที่จะจากวันเด็ก แต่ก็คือหนูไปเล่าให้ฟังว่ามีอย่างนู้นอย่างนี้ของเยอะมากเลยมีรถ10 ล้อมาด้วยค่ะชาวบ้านก็เลย มาที่นี่ส่วนมากมาที่นี่ค่ะ ก็คือแบบมาถึงก็เห็นของแล้วก็ตื่นเต้นดีใจค่ะ พอ ตอนนี้ก็คือแบบชาวบ้านดีใจมากเลยได้ของเยอะค่ะ เยอะกว่าปีที่แล้วค่ะ แล้วก็อาหารก็เต็มที่มากเลยค่ะ ตอนนี้ก็รอกินกุ้ง <laughs> อาหารมื้อเย็นค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ตื่นเต้นกับเราตื่นเต้นแล้วรอกินค่ะว่ามันจะอร่อย
เนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเล่นเจนะคะชื่อจีนอัมพิกาบูรณภากุลค่ะก็งานผ้าวันเด็กวันนี้นะคะอลังการมากค่ะสำหรับเจ้เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาคือการจัดวันเด็กไม่เคยใหญ่อย่างนี้มาก่อนค่ะเมื่อวานก็เวลามารอเนี่ยคือเห็นขบวนรถมานี่ตื่นเต้นมากค่ะแล้วพอมาถึงยกของแบบเหนื่อยค่ะเหนื่อยมากค่ะของมันเยอะแล้วก็ทีมงานก็เยอะคือตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นค่ะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมานี่วันเด็กไม่เคยใหญ่อย่างนี้ที่จัดที่ศูนย์การเรียนหรือว่าที่โรงเรียนที่เรียนอย่างนี้ค่ะก็ใหญ่มากค่ะใหญ่มากตื่นเต้นกุ้งก็ตัวใหญ่ด้วยชาวบ้านก็ตื่นเต้นค่ะเล่าให้ฟังมากันทั้งหมู่บ้านเลย <laughs> ค่ะ
เรามาเติมฝัน แบ่งปันน้ำใจ ยามมีทุกข์ภัย ช่วยเหลือแบ่งเบา เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ทำนาบนเขา อาชีพยืนยาวพอกินอิ่มท้อง โรงเรียนของหนู นั้นมีครูดอย ครูใหญ่ครูน้อยเป็นได้ทั้งสอง ห้องเรียนห้องน้ำขาดคนเลี้ยวมองทุกวันจำต้องย่ำเท้าไปเรียน เรามาเติมฝัน แบ่งปันน้ำใจ ยามมีทุกข์ภัย ช่วยเหลือแบ่งเบา เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ทำนาบนเขา อาชีพยืนยาวพอกินอิ่มท้อง รวมใจทั้งพ้องสู่คนบนดอย
คู่ใจรักแม่โจ้
เป็นเลขอะไรนะครับดูเอาเองนะครับขอให้